กราบสวัสดีครับพบผมแล้วนะครับจากมิตซูนะครับจากเพจมิตซูจัดเต็มเซลล์จักรนะครับอยู่กันอีกแล้วครับกับเจ้าตัวมิตซูบิชิไทรทัน สี่ ประตูยกสูงรุ่น GLS นะครับราคา แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ตัวนี้จะเป็นตัวตกแต่งสไตล์ดุดันนะครับเป็นสีดำทั้งคันนะครับคุณลูกค้ามาดูกันว่าแต่งสไตล์สีดำราคา แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทรุ่น GLS ครับตกแต่งมาแล้วจะดุหล่อเท่แค่ไหนตามจักรมาดูเลยครับ มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะครับคุณลูกค้าจุดแรกก็จะเป็นสกู๊ปฝาหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเงาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็ตัดสีดำด้านนะครับเพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถเป็นอย่างมากครับตามมาด้วยโลโก้ไทรทันสปอร์ตตัวนี้เป็นโลโก้ไทรทันสปอร์ตสีแดงนะครับคุณลูกค้าเพิ่มความโดดเด่นให้ด้านหน้าตัวรถเป็นอย่างมากครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าสังเกตดูดีตัวนี้จะเป็นคิ้วตัว C สีดำนะครับติดตั้งมาเพื่อให้เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำเงาเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเป็นอย่างมากครับมาพร้อมกับตัวนี้จะเป็นฝาครอบไฟเลี้ยวครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกันตัวนี้ก็จะเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้าตัวรถเป็นอย่างยิ่งครับและที่สำคัญครับสเกิร์ตหน้าทรง RBS ครับคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตหน้าสีดำเงาสีเดียวกันกับตัวรถแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นด้วยหูจับสีแดงตรงนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถด้านหน้าตัวรถเพิ่มความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถเป็นอย่างมากดุดันหล่อๆเท่ๆเอาไปเลยต่อก็ด้วยส่วนด้านข้างเลยนะครับคุณลูกค้าส่วนด้านข้างถ้าสังเกตดูดีลูกค้าจะเห็นตัวนี้เป็นคิ้วที่ติดตั้งเพิ่มมานะครับเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำสีเดียวกันกับตัวรถทำให้ด้านข้างตัวรถนั้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้นทำให้ด้านข้างดูขยายมากยิ่งขึ้นนั่นเองหล่อๆเท่ๆดุๆรับไปเลยครับผมและส่วนไฮไลท์นะครับคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นแม็กสิบแปดเป็นแม็กวาเปอร์นะครับเป็นสีดำก้านแดงครับคุณลูกค้ามาพร้อมกับยางแคปเซนนะครับตัวนี้เป็นยางแคปเซนเป็นยางลายออฟโรดเป็นยางลายใหม่นะครับคุณลูกค้าพร้อมตะกุยได้ทุกสถานการณ์พร้อมตะกุยได้ทุกเส้นทางเลยครับคุณลูกค้าหล่อๆเท่ๆดุๆก็เอาไปเลยครับจักรก็ติดตั้งให้แล้วก็เหมือนเดิมครับจักรก็จะแถมคิ้วกันสาดนะครับตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดทรง สามดี นะครับคุณลูกค้าเป็นคิ้วกันสาดแท้จากมิตซูบิชิเลยนะครับผมเป็นทรงสามมิติทรง สามดี หล่อๆเท่ๆติดตั้งให้ครับเอาไปเลยแล้วก็เบ้ารองมือครับตัวนี้จะมีให้เลือกถึงสองแบบไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านแล้วก็สีดำเงาลูกค้าสามารถ request จากมาได้เลยครับแต่ลูกค้าท่านนี้ request มาให้เป็นสีดำเงาเพื่อให้เข้ากับตัวรถที่เป็นสีดำดุคมเข้มครับผมหล่อๆเท่ๆจักรก็จัดให้ครับตามปกติจักรก็จะติดตั้ง roll bar ด้านหลังให้กับคุณลูกค้านะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งนะครับลูกค้าท่านนี้ request มาให้ไม่มี roll bar นะครับเป็นหล่อๆเท่ๆเป็นเดิมๆของรถเลยครับหล่อๆเท่ๆดุดันเหมือนกันตัวนี้ก็สวยเหมือนกันครับเดิมๆก็สวยอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยครับผมจักรก็จะติดตั้งโช้คผ่อนแรงให้กับคุณลูกค้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นโช้คผ่อนแรงครับเป็นการผ่อนแรงทั้งการเปิดและก็การปิดนะครับคุณลูกค้าติดตั้งให้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้งานได้สะดวกสบายเวลาขนของนะครับปิดเปิดได้สะดวกสบายใช้งานได้อย่างดีแล้วครับผมจักรก็ติดตั้งให้ทุกคันครับผมและอีกส่วนหนึ่งนะครับจักรก็จะติดตั้งฝาครอบไฟท้ายให้นะครับจักรติดตั้งให้ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเลยนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านนะแล้วก็จะตัดเส้นแดงนะครับจัดติดตั้งให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับผมที่สำคัญตัวนี้จะป้องกันการโฉบเฉี่ยวให้ไฟท้ายรถได้เป็นอย่างดีแล้วครับผมจักรก็ติดตั้งให้แบบไม่มีกั๊กเลยครับผมแล้วก็มาถึงในส่วนภายในแล้วครับจำจากมาดูเลยนะครับว่าเจ้าส่วนภายในเจ้ารุ่น GLS ราคา แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ภายในตัวนี้เป็นยังไงตามจากมาดูเลยครับ ภายในเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นสีโทนดำนะครับคุณลูกค้าเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับขอย้ำว่าเป็นเบาะหนังทั้งคัน จะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือรับสายจากโทรศัพท์มือถือผ่านเจ้าพวงมาลัยตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะมีจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับคุณลูกค้าลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยนะครับสามารถเสียบสาย ยู เอส บี เชื่อมต่อสะดวกสบายได้เลยครับผมแล้วตัวนี้ก็จะมี Air Auto ให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าลูกค้าสามารถเข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็กดปุ่ม Auto Air ก็จะปรับอุณหภูมิตามห้องโดยสารให้อัตโนมัติครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น GLS Gear MT นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับขับขี่สนุกและก็ประหยัดน้ำมันอีกมากครับผมภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า อย่างที่ทราบกันดีครับคุณลูกค้า ตอนนี้ Mitsubishi Triton สิบ ประตูยกสูงรุ่น GLS ของเราเนี่ยตอนนี้เป็นที่ขายดีเป็นที่ยอดนิยมของทาง Mitsubishi ของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เจ้าตัว Mitsubishi Triton สิบ ประตูยกสูงรุ่น GLS นะครับเกียร์ธรรมดานะ ราคาเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ขอย้ำนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรมาหาจักรนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ หรือว่าทักไลน์เข้ามาหาจักรหรือว่าทัก inbox เข้ามาหาจักรได้นะครับ ยังไงวันนี้จักรก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านหรือว่าผู้ใดที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับจักรขอขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวมิตซูบิชิด้วยกันเยอะๆนะครับ และที่สำคัญนะครับมิตซูจัดเต็มเซลล์จักรจัดให้ครับกราบสวัสดีครับ
Do it again.